อลังการตาแตกส่องเครื่องหัวลิซ่าBLACKPINK ทำขึ้นพิเศษมีชิ้นเดียวในโลก เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา 5 กันยายน 2565 BLACKPINK ได้ปล่อยคอนเซปต์โปสเตอร์ BORN PINK ออกมาให้บลิงค์ทั่วโลกได้รับชมกันอีกแล้ว และต้องบอกเลยว่าความสวยของสาวๆนั้นก็สร้างความเซอร์ไพรส์อีกครั้ง ทั้งสี่สาวมาในลุคแบบปังมาก สำหรับลุคของลิซ่าบอกเลยว่าเครื่องหัวอลังการงานสร้างแบบสุดๆ มีดีเทลทั้งโซ่และลูกปัดเรียงร้อยอย่างประณีต โดยมี MIKSHIMAI เป็นแบรนด์เครื่องประดับสัญชาติเกาหลีใต้ เป็นแบรนด์เครื่องประดับชิ้นเอกระดับ H เพราะไม่ได้มีวางขายทั่วไป และทำขึ้นพิเศษสำหรับลิซ่า แถมเครื่องหัวชิ้นนี้ยังไม่ถูกเปิดเผยราคาออกมาให้ได้ทราบกันด้วย สำหรับสี่สาว BLACKPINK ก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม เวลา 13 นาฬิกาตามเวลาในเกาหลีใต้มีการปล่อยเพลง
Pink Venom ออกมาให้แฟนๆ ทั่วโลกได้รับชมกันไปแล้ว แถมยังทำลายสถิติระดับโลกมาอีกมากมาย